เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ อยากจะลุยตลาดบน TikTok แบบจริงจังสักที แต่พอจะเริ่มปุ๊บคำถามเต็มหัวไปหมดเลย ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี วันนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าจะใช้ เอ ไอ ช่วยปั้นแบรนด์ให้ปังบน TikTok ได้ยังไง ภายใน เจ็ด วันเท่านั้น ใช่เลยครับ คอนเซปต์ของเราวันนี้ก็คือ from zero to hero นี่คือการเปลี่ยนความไม่แน่ใจ ความว่างเปล่า ให้กลายเป็นแผนเปิดตัวที่ โอ้โห ทรงพลังสุดๆ บน TikTok โดยทั้งหมดนี้เนี่ยเรามี เอ ไอ เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวคนเก่งเลยนะครับ ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการหลายคนเจอปัญหานี้เป๊ะๆเลย คืออยากทำนะ TikTok เนี่ย แต่ติดอยู่กับคำถามเดิมๆว่า แล้วจะเริ่มตรงไหน คือเวลาก็มีจำกัดงบก็ไม่ได้เยอะ แล้วพอหันไปดูคู่แข่ง โอ้โห เขาเริ่มใช้ เอ ไอ วิ่งนำหน้าไปแล้ว ยิ่งรู้สึกกดดันเข้าไปอีกใช่ไหมครับ เอาละครับ และนี่คือ roadmap ของเราในวันนี้ เราจะไปกันทีละสเต็ปเลยนะฮะ ตั้งแต่การวางรากฐานให้แน่นปึก การหาไอเดียเจ๋งๆ การลงมือทำจริง ไปจนถึงการปล่อยของ และที่สำคัญคือการดูผลลัพธ์ที่จะทำให้เราต้องร้องว้าว ไปดูกันเลยครับ โอเค มาเริ่มกันที่เฟสแรกกันเลย ซึ่งผมบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นเฟสที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะ นั่นก็คือการวางรากฐานหรือ Foundation ของเราให้แข็งแกร่งภายใน สอง วันแรกครับ ใน สอง วันแรกนี้เนี่ยโฟกัสของเราจะอยู่ที่การ Research ล้วนๆเลยครับ เราต้องตอบคำถามใหญ่ สอง ข้อให้ได้ก่อน ข้อแรกคือ ลูกค้าในอุดมคติของเราเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่ และข้อที่ สอง ตอนนี้คู่แข่งของเราเขาเล่นเกมกันแบบไหนอยู่ และนี่คือจุดที่ เอ ไอ เข้ามาเป็น game changer ของจริงเลยครับ แค่เราใช้ prompt หรือคำสั่งง่ายๆ เนี่ย เราก็สามารถให้ เอ ไอ ช่วยสร้าง buyer persona หรือโปรไฟล์ลูกค้าในฝันที่ชัดเจนมากๆ ออกมาได้เลย เอ ไอ จะบอกเราหมดเลยครับว่าเขาอายุเท่าไหร่ มีปัญหาอะไรในชีวิต แล้วที่สำคัญคือเขามีพฤติกรรมบน TikTok ยังไง คือเราเลิกเดาแล้วเริ่มทำการตลาดโดยใช้ข้อมูลจริงได้เลย ที่เด็ดไปกว่านั้นคือการวิเคราะห์คู่แข่งครับ ย้ำนะครับว่าเราไม่ได้จะไปลอกเขา แต่เรากำลังมองหาช่องว่างทางการตลาด หรือ Content Gaps ที่เป็นเหมือนขุมทรัพย์ที่ยังไม่มีใครเจอ ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมมากในการหา Insight หรือข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ให้เราครับ ทีนี้พอเรามีข้อมูลแน่นปึกแล้วใน สอง วันแรกคำถามต่อมาคือ แล้วเราจะเปลี่ยนข้อมูลพวกนี้ให้กลายเป็นไอเดียคอนเทนต์สุดครีเอทีฟในวันที่ สาม ได้ยังไง มาดูกันครับว่า เอ ไอ จะช่วยเราได้ยังไงบ้าง นี่มันสุดยอดไปเลย เห็นไหมครับ เอ ไอ ไม่ได้ให้ไอเดียเรามาแบบสเปะสปะนะ แต่จัดหมวดหมู่มาให้เลย สี่ แบบหลักๆ ทั้งคอนเทนต์ให้ความรู้ คอนเทนต์สายบันเทิง คอนเทนต์ตามกระแส ไปจนถึงคอนเทนต์ขายของตรงๆ ปัญหาโลกแตกที่ว่าวันนี้จะโพสต์อะไรดีจะหมดไปทันทีเลยครับ พอได้ไอเดียแล้วก็ถึงเวลาลงมือทำจริงแล้วล่ะครับ ในวันที่ สี่ และ ห้า เนี่ย เราจะมาดูขั้นตอนเปลี่ยนไอเดียในหัว ให้กลายเป็นวิดีโอคลิปที่จับต้องได้กัน นี่คือโครงสร้างสคริปต์ TikTok ที่พิสูจน์แล้วว่า work จริงครับ เป็นสูตร สี่ ส่วนที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก เริ่มจาก สาม วินาทีแรกที่ต้อง hook หรือดึงคนดูให้หยุดให้ได้ จากนั้นขยี้ปัญหาให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันเรื่องของเรานี่นา แล้วค่อยเสนอทางออกด้วยสินค้าหรือบริการเรา และสุดท้ายอย่าลืมปิดด้วย call to action หรือบอกให้เขาทำอะไรต่อ แค่นี้ก็เพิ่มโอกาสที่คนจะดูคลิปเราจนจบได้แบบมหาศาลแล้วครับ แล้วที่เจ๋งก็คือ เราไม่ต้องนั่งปวดหัวคิดสคริปต์เองทั้งหมดนะครับ แค่เราป้อนไอเดียให้ เอ ไอ มันก็สามารถเขียนสคริปต์ตามโครงสร้าง สี่ ส่วนนี้ให้เราได้เลย แถมยังใจดีแนะนำไอเดียมุมกล้องง่ายๆสำหรับถ่ายด้วยมือถือมาให้ด้วยนะ โอ้โห ประหยัดเวลาไปได้เยอะจริง ๆ ครับ แล้วเรื่องงานภาพล่ะ ไม่ต้องกังวลเลย ถ้าเราไม่มีทีม production ใหญ่ ๆ นะครับ เพราะตอนนี้มีเครื่องมือ เอ ไอ ที่น่าทึ่งเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพนิ่งสวยๆ ทำกราฟิกใน Canva สร้างวิดีโอจากแค่ตัวอักษร หรือแม้กระทั่งสร้าง เอ ไอ อวตารออกมาพูดแทนเราก็ยังทำได้เลยครับ แต่เดี๋ยวก่อน การมีคอนเทนต์ที่ดีสุดๆ อยู่ในมือมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ถ้าทำมาดีแค่ไหนแต่ไม่มีคนเห็นก็เท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นภารกิจสำคัญของวันที่ หก ก็คือ การวางกลยุทธ์เพื่อให้คอนเทนต์ของเราไปถึงสายตาคนดูให้ได้มากที่สุด หนึ่งในอาวุธลับที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือแฮชแท็กครับ แต่คำถามคือต้องใช้กี่อันดีล่ะ น้อยไปก็อาจจะเข้าไม่ถึงคน แต่ถ้ามากเกินไปก็อาจจะดูเหมือนสแปม จากข้อมูลและประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะครับ ตัวเลขที่กำลังดีที่อัลกอริทึมของ TikTok ชอบเลยก็คือประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ แฮชแท็กต่อโพสต์ครับ และกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก ๆ เลยก็คือการผสมผสานแฮชแท็กครับ ให้เรามองว่ามันเหมือนการหว่านแห เราต้องใช้ทั้งแหอันใหญ่ ๆ หรือแฮชแท็กกว้างๆ ใช้แหเฉพาะทางสำหรับปลาบางชนิดหรือแฮชแท็กเฉพาะกลุ่ม แล้วก็ต้องมีแฮชแท็กที่เป็นชื่อแบรนด์ของเราเองด้วย ซึ่งแน่นอนว่างาน research หาแฮชแท็กเด็ด ๆ พวกนี้ เอ ไอ ก็ช่วยเราได้อีกตามเคยครับ และแล้วก็มาถึงวันปล่อยของวันที่ เจ็ด ครับ ก่อนจะกดปุ่มโพสต์ที่ทุกคนรอคอย เรามาเช็คความพร้อมครั้งสุดท้ายกันก่อน สคริปต์พร้อมไหมเช็ค วิดีโอตัดต่อเสร็จหรือยัง เช็ค แคปชั่นเขียนไว้แล้วนะ เช็คแฮชแท็กเลือกมาแล้ว เช็ค ถ้าทุกอย่างพร้อมก็ได้เวลาแล้วครับ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่เป็นหัวใจที่แท้จริงของแผน เจ็ด วันนี้กันแล้วครับ จริง ๆ แล้วเป้าหมายสูงสุดมันไม่ใช่แค่การได้วิดีโอมาหนึ่งคลิปนะ แต่มันคือเรื่องของความเร็วครับ ความเร็วในการเรียนรู้จากตลาดจริง และความเร็วในการพิสูจน์ว่าไอเดียของเรามัน work หรือไม่ work กราฟนี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับว่าทำไมการเริ่มเร็วถึงได้เปรียบหนึ่งเลยคือเราได้ทดลองตลาดจริง ได้ข้อมูลจริงกลับมาปรับปรุงไม่ต้องนั่งเดาอีกต่อไป สอง คือเราสร้างความได้เปรียบแซงหน้าคู่แข่งที่ยังมัวแต่ลังเลอยู่ และ สาม ที่สำคัญมากๆ อัลกอริทึมของ TikTok เนี่ยเขาชอบและจะช่วยดัน Account ที่ขยันและโพสต์อย่างสม่ำเสมอด้วยครับ ฟังดูดีในเชิงทฤษฎี แล้วในโลกความเป็นจริงล่ะ ลองดูเคสนี้ครับ ร้านกาแฟเล็กๆ ร้านหนึ่งที่ใช้กลยุทธ์แบบที่เราคุยกันนี่แหละ สามารถสร้างผู้ติดตามจากศูนย์ไปเป็น หมื่น คนได้ ภายในเวลาแค่ สามสิบ วันเท่านั้นเอง ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ
หรือจะดูอีกเคสหนึ่งที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน โค้ช online ท่านหนึ่งทำคลิปแรกได้ยอดวิวไปถึง ห้าหมื่น วิว แต่มันไม่ได้หยุดแค่ยอดวิวนะครับ ยอดวิวนั้นมันสามารถเปลี่ยนเป็นลูกค้าใหม่ได้ถึง สามสิบ คน นี่แหละครับผลลัพธ์ทางธุรกิจที่จับต้องได้จริง ๆ
มาถึงตรงนี้แล้ว ผมว่าคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ว่าเราพร้อมจะเริ่มการเดินทาง เจ็ด วันนี้แล้วหรือยัง แต่เป็นคำถามที่ว่า ถ้าคู่แข่งของเราเริ่มทำทั้งหมดนี้ตั้งแต่วันนี้ เราจะยอมให้เขานำหน้าเราไปอีกไกลแค่ไหน